สวัสดีครับ ทดสอบ Power Amp CAF นะครับ CAF F18 นะครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์นะฮะที่ 8 โอห์มนะครับขับกลางแหลมขับเบสได้นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครั้ง ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโต พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ต้อยสมรัก
โอ้ดังแรงเบสนุ่มนะครับ หนักแน่นนะครับ เสียงเคลียร์มากนะครับ เสียงเคลียร์มากเลยนะครับ ขับ low ขับกลางแหลมนี่แจ่มเลยนะครับ ข้างละ3ถึง4นะครับ
อ่ะหลงเสียงหน้าเก่าได้เลยครับ อ่ะเฮ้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 โยกไว้ใส่ไว้ครับผมใหญ่เท่าไหร่ใส่มันเข้าไปตรงนั้นแล้วกันนะ
ล้างบ่อยกลิ่นก็ยังสะอาดชอบ